พบกับผมอาจารย์สุวิสุทธ โกมลเจิดสิริในวิชาชีวิตสำนักลายมือคมศิลป์ตอนตามหารักแท้ ดูมือซ้าย เส้นชีวิตติดเส้นสมอง ดูตามลูกศรนี้นะครับ ติดกันอย่างนี้ หมายถึงคิดและทำ เส้นใจ ดูต้นเส้น ยาวถึงเนินพฤหัส ยาวเรียบถึงเนินพฤหัสบดี มีคุณธรรมเมตตาสูง เธอเป็นพยาบาลวิชาชีพ แต่เกาะใหญ่ ต้นเส้นสมองและรอยหัก หมายถึงป่วยทางสมอง เธอเพิ่งตรวจพบก้อนเนื้อในสมอง แต่ถ้าต้องผ่าตัดคงไม่เป็นผลดี เพราะมีดอกจันทับเส้นวาสนา ดูตามลูกศรนะครับ นับได้6แฉกเราเรียกดอกจันหรือสตาร์ มาดูมือขวากัน ปลายเส้นใจโค้งจบเส้นชีวิต อ่อนไหวมากไป ดูตามสีแดง จะส่งผลให้เธอประสบทุกข์ในปัจจุบัน อ่อนไหวมากหมายถึงใครเซ้าซี้เรื่องอะไรจะต้องให้ เส้นสมองมีรอยหักอีกเหมือนกัน บ่งบอกถึงตัดสินใจผิดเรื่องรักกับชายที่คบอยู่ในปัจจุบัน สุขภาพปลายเส้นชีวิตมีเกาะใหญ่ตรงเนินหลักฐานพอดี การรักษาตัวอาจจะต้องขายทรัพย์สินที่ดินหรืออสังหาริมทรัพย์มากินใช้ร่วมกับการเบิกค่ารักษาพยาบาลตามสิทธิของรัฐ มือนี้ถ้ามีคู่แล้วทุกข์หนัก อยู่ตัวคนเดียวดีกว่าหาทุกข์ใส่ตัวหากสงสัยสอบถามต้องการดูลายมือ สามารถติดต่อได้ที่เพจคมศิลป์ ลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ครับ ขอบคุณครับ